เทศบาลนครแม่สอดบันทึกเทปรายงานผลการดำเนินงานของเทศบาลนครแม่สอดเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบแนวทางการปฏิบัติงานตามโครงการต่างๆค่ะ ณ ห้องพันนารายสตูดิโอเพื่อการศึกษาการท่องเที่ยวและการประชาสัมพันธ์สำนักงานเทศบาลนครแม่สอดชั้นสองอาคารศูนย์ส่งเสริมอาชีพชุมชนเทศบาลนครแม่สอดดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้นายณัฐนัยชินสรนันท์เลขานุการนายกเทศมนตรีสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดผู้อำนวยการกองวิชาการและแผนงานเทศบาลนครแม่สอดบันทึกเทปรายงานผลการดำเนินงานของเทศบาลนครแม่สอดเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบแนวทางการปฏิบัติงานตามโครงการต่างๆให้ประชาชนได้รับทราบโดยทั่วกันดังนี้ด้านการศึกษาทางเทศบาลนครแม่สอดได้ร่วมกันขับเคลื่อนให้โรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติเข้าร่วมกับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยเป็นสาขาย่อยและในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงเดือนธันวาคมสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณามาเปิดโรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติ ด้านสาธารณสุขทางเทศบาลนครแม่สอดได้ขับเคลื่อน การเปิดโรงพยาบาลชุมชนให้เกิดขึ้นอันเนื่องมาจากประชากรแฝงในเขตเทศบาลนครแม่สอดมีจำนวนมากการให้บริการจากทางโรงพยาบาลแม่สอดอาจล่าช้าไม่ทั่วถึงเพื่อเป็นการแบ่งเบาให้กับทางโรงพยาบาลแม่สอดและเพื่อเป็นการบริการประชาชนอำนวยความสะดวกให้ทั่วถึงจึงมีการผลักดันและขับเคลื่อนดังกล่าวการท่องเที่ยวและกีฬาผลักดันให้เกิดการก่อสร้างหอชมเมืองการสร้างศูนย์ประชุมขนาดใหญ่รองรับพื้นที่อำเภอแม่สอดการสร้างศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสร้างศาลหลักเมืองการก่อสร้างสระว่ายน้ำชุมชนต่อด้วยการชี้แจงถึงเรื่องระบบสาธารณูปโภคถนนหนทางท่อและรางระบายน้ำเสาไฟฟ้าส่องสว่างและเสาประติมากรรมการชี้แจงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งทางเทศบาลนครแม่สอดได้แบ่งคณะทำงานลงพื้นที่ในการปฏิบัติงานออกเป็นห้ากลุ่มเพื่อให้เข้าถึงประชาชนได้มากที่สุดท้ายสุดเป็นการเน้นย้ำให้ประชาชนสวมใส่หน้ากากอนามัยใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือระมัดระวังไม่ประมาทและติดตามข่าวสารจากทางราชการอยู่เสมอ